สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้พี่นีก็ขึ้นมาถึงข้างบน เมืองจูลิสนะคะ จูลี ก็ประมาณ 2,000 เมตรเท่าไหร่นะคะ ก็มายืนอยู่จุดเป็นร้านอาหารหิมะก็ตกฝอยๆ จากอยู่ข้างล่างแดดแจ๋ เราก็ขึ้นมาข้างบนนี้นะคะ ก็ หิมะก็ตกฝอยๆนะคะ ไปค่ะทุกคน ดูข้างหน้าพี่นีนะคะ ว้าวว้าวว้าว หิมะก็ตกฝอยๆ พระอาทิตย์นะคะ เรา อู้ <laughs> จูเลปัก เมืองนี้นะคะ เขาเขียนเป็นภาษาเยอรมัน พี่นีก็อ่านไม่ออกนะคะทุกคน ก็ ลงจากรถมา เดี๋ยวเราก็จะไปที่พัก เย็นค่ะ-0นะคะทุกคน <laughs> -0 เฮ้ย
Il est où le...
Il dans votre il est sorti ski.
Je crois que je vais aller pisser juste derrière.
Là, il y a toilette.
Où?
Là. มีห้องน้ำ อุ้ย
On va voir si c'est propre.
Ah, Alec, il est dedans.
Tu crois?
Oui. On a tout en haut, tout en haut. Et zéro, zéro.
Zéro degré.
Zéro degré. ปาเลเข้าไปตรวจห้องน้ำว่าสะอาดหรือเปล่านะคะทุกคน -0แต่ ก็เย็นๆนะคะทุกคน เออ <laughs> เขาไม่เข้ากล้องนะคะ พี่ดีก็เลยเป็นดาราอยู่คนเดียวนะ เพื่อนเขาอีกสองคน ไปถึงที่พักแล้วนะคะ แต่เพราะว่าเราเดินทางกันคนละเวลานะคะ พี่เราก็เดินทางกันสามคนก็เลื่อยเปื่อยค่ะทุกคน อันนี้หิมะก็ตกฝอยๆ เราก็ไปเรื่อยๆ <laughs> เราก็คิดว่าจะไม่มีหิมะ แต่ก็เยอะนะคะ เราก็ พี่นีก็จะเข้าห้องน้ำก่อนนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวค่อย ไปเก็บบรรยากาศเรื่อยๆนะคะ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน